สวัสดีค่ะ ทางแห่งความดี เรื่องผู้เป็นที่รักของสัตบุรุษ ก็มาถึงตอนที่ ห้า แล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่พลาดตอนที่ หนึ่งถึงสี่ สามารถติดตามรับฟังได้ที่ YouTube ช่อง MDC หรือใน ไลน์ MDC ค่ะ สำหรับตอนที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ ก็มีข้อคิดไว้ดังนี้นะคะ คือมีแต่คนพาลเท่านั้นล่ะค่ะ ที่เกลียดชังบัณฑิต ผู้ให้โอวาทสั่งสอนด้วยความหวังดี และผู้ที่กล่าวสั่งสอน ย่อมไม่เป็นที่รักของคนพาล แต่จะเป็นที่รักของบัณฑิตค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วค่ะ ฟังดีๆ มีรางวัลค่ะ วันนี้มีคำถาม ห้า ข้อมาให้ได้ลับสมองลองปัญญากันนะคะ และเช่นเคยค่ะ ท่านแรกที่ตอบคำถามครบทั้ง ห้า ข้อ ก็รับไปเลยค่ะ ของรางวัลพิเศษสุดๆ จากท่านเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ดีซี ค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถส่งคำตอบมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวของท่านค่ะ สำหรับคำถามข้อที่หนึ่งคือ ได้ข้อคิดอะไรจากการฟังเรื่องนี้บ้างค่ะ ข้อที่สองค่ะ ประทับใจอะไร ข้อที่สามค่ะ เราพบข้อบกพร่องอะไรของตัวเราเองบ้างนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ แล้วข้อบกพร่องที่เราพบนั้นนะคะ มีสาเหตุมาจากอะไร ข้อที่ห้าค่ะ แล้วเราค่ะจะแก้ไขข้อบกพร่องนั้นได้อย่างไรค่ะ ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ของรางวัลพิเศษสุดๆจริงๆนะคะ นอกจากเราจะได้เพิ่มพูนปัญญาบารมีแล้วนะคะ เราก็ยังคงได้รับของรางวัลพิเศษสุดๆ เป็นกำลังใจในการสร้างบารมีต่อไปด้วยค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมพิธีมุทิตาท่านเจ้าคุณทั้งสองรูปนะคะ สาธุ สำหรับวันนี้นะคะ ทางแห่งความดีก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ราตรีสวัสดิ์ พระรัตนตรัย สวัสดีค่ะ